สวัสดีค่ะ วันนี้เม็ดฝนมีภารกิจพาคุณพ่อไปทำงาน วันนี้เม็ดฝนใช้บริการรถเช่ามีชัยคาร์เรนท์ขอนแก่น คุณพ่อเล่นคอนเสิร์ตงานแต่งที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ บรรยากาศในงานอบอุ่นมากๆ คุณพ่อเล่นคอนเสิร์ตสนุกมาก ขากลับคุณพ่อพาแวะเที่ยวหอโหวตจังหวัดร้อยเอ็ด หอโหวตจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเห็นไหม เข้ามากันตรงหอโหวตผู้ใหญ่50 บาทเด็กต่ำกว่าข้อ10 กิโลเมตรก็ฟรีค่ะ ก็ไปถึงข้างบนจะมองเห็นมุมสูงของจังหวัดร้อยเอ็ด ว้าว มีพื้นกระจกแฉด้วยสูงมากๆเลย หอวัดจังหวัดร้อยเอ็ดสูง101 เมตร เม็ดฝนกับน้องนุ่งหนาวมีแมงมุมพลังตาด้วย มีชัยคาร์เรนท์รถเช่าขอนแก่นอินนี้ห้ามตัวกันค่ะ บ๊ายบาย